มา
กัน
อ่ะเล่าเรื่อง
ค่ะ
เอาเรื่องหน่อยเป็นไงครับเพลงนี้
ค่ะคือ ในเพลงเป็นประมาณว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยรักกันแต่ว่าอยู่กันคนละที่อยู่ห่างกันแล้วก็เหมือนพูดถึงกันผู้หญิงก็พูดคนเดียวว่าเนี่ยคิดถึงเธอเมื่อไหร่จะเจอผู้ชายก็คือคิดถึงแต่ว่าต้องการย้ำแต่ตอนเนี้ยอยู่กันคนละที่
อืม
ค่ะ
อืมอัน
แต่ว่าตอนหลังมาเจอกันครับ
อ่า อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าผมกำลังเดินทางมาหาเขาผมที่ผมคิดไว้ที่แบบ
อ๋อ คนที่เสียงหล่อมากเลย
เสียงหล่อมากเสียงหล่อ
โอ้เสียงหล่อผมทำ
อ๋อขอบคุณ
มาก
เสียงหล่อมากเลยครับพี่
ครับ
พี่อย่าทำเสียงหล่อแบบน้องเลย
นิดนึงค่ะไอ้ตรงเนี้ยพอไปนั่งดูจริงๆแล้วอะ จริงๆไอ้ความคิดถึงอะมีแต่ว่าถ้าอ่านเนื้อจริงๆอะเขากำลังจะบอกว่าผู้หญิงอะคิดถึงเห็นชัดเจนมากแต่ผู้ชายเขากำลังจะบอกว่า
ครับ
ฉันอยู่ในทุกๆที่ I'm everywhere for you อะ
ฮะคือ confirm
ใช่
ฮะ
มองไปอะไรก็มีฉันอยู่นะไม่ปลอบเขาจริงๆมันเป็นในแนว
อืม
comfort มากกว่า
กรอบ ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าตัวเองเป็นเล่นคิดถึงตัวเองเป็นคนแบบเขาเป็นคนแบบเด็ก inner แรงอ่ะ
อืม
เขาจะเล่นแบบว่า
ต่อยคนเนี้ยเหรอ
คิดถึงแบบคิดถึง deep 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 มากซึ่งมันแบบ
อ่าอ่า อ๋อ
light light คือเรา comfort เขาอ่ะเราจะ deep
อ๋อ อ่าอ่า
ครับ
มากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อ๋อ อ่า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 ใช่ใช่แต่ว่าเพลงเนี้ยจะไม่เหมือน คู่อื่นตรงที่ว่าต้องเล่นกับตัวเองต้องเล่นกับตัวเองเราต้องส่งให้ไม่มีใครมาคอยรับส่งความรู้สึกให้เราอ่ะเราต้องส่งลอยไปกับท้องฟ้าสายลมแสงแดด
อืม เราไปถึงเขา
ครับ
เออต้องลอยไปถึงให้ได้แล้วคิดหรือเปล่าว่าอยู่ห่างกันขนาดไหนอยู่อะไรแบบว่ากรุงเทพโคราชหรือว่าเชียงใหม่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออก็จริงๆเรา
อยากอยู่ไกลขนาดไหนเออไม่รู้อ่ะพี่ถามได้นะเป็นผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องสร้างเซตฉากขึ้นมา
ผมนึกภาพแบบว่าเขา แบบเหมือนเป็น setting โบราณหน่อยแล้วแบบว่า
อ๋อ
เหมือนกับอยู่หมู่บ้านแบบไม่แบบไทยๆ
โรเมโอจูเลียตอย่างนี้เหรอ อ๋อไทยไทย
แบบอยู่หมู่บ้านที่แบบเป็นบ้านไม้ๆแล้วก็ผมแบบ
ขี่ควายอยู่อย่างนี้อ๋อขวัญเรียมเนาะ
อยู่แบบใช่แบบอยู่จังหวะ แบบไป
อ๋อขวัญเรียมนะขวัญเรียมนะอ๋อ
เขาจะใส่ผ้าถุงหรืออะไรลอยอยู่
เออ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 
ก็คือรายการ
น่าสนใจน่าสนใจเอาแล้วน้องแตงโมอ่ะน้องโมเห็นภาพอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วถามแตงโมไหม
อ๋อหนูไม่ได้เห็นขนาดเนี้ย
คือไม่ได้เห็นเรานุ่งผ้าถุงเห็นเขานุ่งอะไรอยู่หรือเปล่า
ผมเห็นเขานุ่งแบบใช่ไม่ทราบว่าเรียกผ้าถุงเนี่ยที่เป็นแบบ
อ่าใช่ไหมก็คือใช่ใช่ใช่เอาแล้วแตงโมเห็นเป็นอะไร
แล้วก็ ผม
ก็หนูเห็นประมาณว่าอยู่คนละที่คืออาจจะเหมือนเขาอาจจะต้องมีภาระที่จะต้องทำอีกที่หนึ่งอาจจะต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศแล้วก็เหมือนเราอะอยู่ที่เนี่ยเราคิดถึงเขาเราไม่รู้จะบอกกับเขายังไงก็เหมือนพูดกับตัวเอง
ครับ อืม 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 แสดงว่ามันก็ต้องเป็นยุคที่ย้อนยุคนิดนึงใช่ไหม
เรามองว่าย้อนยุคหรือเปล่า
มันต้องไม่มีไลน์ไม่มีสกายไม่มีอะไรพวกนี้ถูกป่ะเพราะว่าถ้ามีมัน
ใช่ผม
เออ
ก็สามารถ
ค่ะ
แบบใช่
ใช้ได้
โทรหา
ใช่
ก็คือต้องย้อนยุคนิดนึงแล้วเราโอเคได้ป่ะกับการที่เขาเห็นเรานุ่งผ้าถุงอยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนุ่งมาถุง
โอเคใช่ป่ะ
ผมก็จะใส่
ไม่เพราะเราจะได้ set up ยุคได้ถูกไงเนาะ
ไม่ว่าผมก็ชอบแบบใส่โจงกระเบนแล้ว
จงกระเบนเลยนะ
ก็ แบบ
เออจงกระเบน
แตงโมถามว่า
ถือไอ้แซ
นี้ต้องเป็นพวกยายป่ะพวกยายเคี้ยวหมาก
สมัยนี้ผู้หญิงเดี๋ยวก่อนต้องเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงวัยรุ่นเขาไม่ใส่โจงกระเบนนะ
มาผมใส่โจงกระเบน
โจงกระเบนใส่ว่า อ๋อผู้ชายใส่โจงกระเบนอันนี้
ไม่ใช่
จงกระเบนอาจจะเป็นชาววังนิดหนึ่งมั้ยใช่ไหมหรือ
ไปเริ่ม เอออัน
อ๋อเหรอ
ว่ามันดู
นี้แบบ
นึกว่าเอ๊ะเห็น
เป็น
period แล้วอันนี้มันจะไป
ที่
period piece แล้ว
เออจะไปคือจริงๆมันต้องบ้านนาหรือพีเรียดคือถ้าบ้านนาแล้วเก่านิดนึงอะไรเงี้ยอย่างขวัญเรียมเนี่ย
คือที่ผมเคย
ขวัญเรียน
ไม่จงกระเบน
เห็นในหนังที่คล้ายๆกันก็คือแบบอย่างองค์บากภาคสองเนี่ย
อ่า
ที่เขาสู้กันตอนหลัง
เดี๋ยวนะอันนี้มันเพลงรักไม่ใช่เหรอ
แล้วก็
เออเออเออ
จะซึ้งไหมเนี่ย
องค์บากสามป่ะสามเลยนะสามหรือสอง
ที่แบบเหมือนกับภาคสองที่ตอนหลังเขาสู้กันอยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรของเขา
แปล
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย เราใส่แบบประมาณแบบนั้นน่ะที่
อ๋อ
ใส่แบบเป็น
ก็คือให้มันอย่างนั้นหน่อยบางระจันนะบางระจันเออบางระจัน
ใช่แล้วผมฮะ ได้ครับแบบบางครับแบบบางอาจารย์
ยุคไหนเนี่ย
บางอาจารย์บางอาจารย์ครับ
อืมบางระจันโอเค
ปรึกษา แตงโมไหมแตงโมยังอยู่สยามอยู่เลย
<laughs> เออนั่นดิ ดูดิ
ดูหน้าน้องแล้วแบบยังอยู่สยามอยู่เลยจ้ากำลังนั่งรถไฟฟ้า
แล้วแตงโมโอเคใช่ไหมถ้าเขาจะพาเราไปยุคนั้นเนี่ยโอเคเปล่า
เก่าไปไหม
เพราะจริงๆเออเพลงเราก็ต้องศิลปินทั้งคู่ต้องมีส่วนใน
เอาขึ้นมาหน่อยเลย
มันต้องเป็น
การตัดสินใจ
ครับ
อันนี้เรื่องเป็นความชอบส่วนตัวแต่ว่าบางที่ถ้าเกิดเราชอบเวนี้แต่เขาไปไม่ถึงมันจะกลายเป็นครึ่งครึ่งกลาง
ใช อืม ใช่เพราะตอนเนี้ยดูหน้าแตงโมแบงค์มากนะแบบอะไรวะบางระจันแล้วแบบกูต้องตัดทรงผมแบบปีกนกนี้หรือเปล่า
ฮะฮะ
เอออันนี้มาอยู่แล้ว อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไป
ค่ะค่ะ
โอเคไปนั่งคุยกันก่อน
คุยกันก่อนว่าเป็นยังไง
ครับครับ
ไป discuss กันก่อนเอาให้จบไป
ใช่ใช่ใช่เราคุยกันก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับผม
นะคะ
อ่ามา
เริงลีลาศเริงลีลาศ
พี่ต้นเครียด
มา
ตอนนี้คือโดนัทอู้งานเนี่ยเหรอ